สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อเรื่องของซูฟีกัน จากข้อมูลที่เราได้มา มีทั้งบทนำแนวคิด แล้วก็เรื่องของบุคคลสำคัญด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ข้อมูลชุดนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือไม่ได้มองซูฟีแค่ในแง่มุมศาสนาอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนปรัชญาชีวิตเอ่อที่มีมานานแล้วนะคะ เสนอหนทางปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสภาวะจิตที่สูงขึ้น แล้วก็ความเข้าใจในตัวเองกับสภาวะสูงสุดนะคะ
ครับ น่าสนใจมาก ๆ เลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือลองมาสกัดแก่นสำคัญดู แล้วก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกเหมือนมีเอ่อแรงดึงดูดแปลก ๆ กับแนวทางนี้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ข้อมูลเริ่มพูดถึงผู้คนแห่งผ้าคลุม อันนี้เหมือนจะเชื่อมโยงกับการสืบทอดทางสายเลือดเอ่ออย่างลูกหลานศาสดามูฮัมหมัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้ก็จะรวมเรื่อง barakah หรือพลังความดีงามที่สืบทอดกันมา แต่ว่านะคะ สิ่งสำคัญที่ข้อมูลเน้นเลยคือ มันไม่ใช่แค่เรื่องสายเลือดอย่างเดียว
อืม
แม้กรรมพันธุ์อาจจะมีส่วนบ้างประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในแนวโน้มทางจิตวิญญาณ แต่ว่าการตระหนักรู้การพัฒนาตัวเองอันนั้นสำคัญกว่าค่ะ การเกิดมาในตระกูลที่มี barakah ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ไม่ใช่ว่าสำเร็จรูปมาเลย
อืม แต่พอเน้นเรื่องสายเลือดแบบเนี้ยเอ่อ มันจะดูขัดขัดกับแนวคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน หรือที่เรียกว่าการเกิดครั้งที่สองแบบดวิจา ในคำสอนอื่นหรือเปล่าครับ ที่จะเน้นความพยายามส่วนตัวมากกว่า
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริง ๆ แล้วมันก็ไม่เชิงขัดกันนะคะ แต่มองคนละระดับกันมากกว่า คือการมี barakah สืบทอดมาเนี่ยอาจเป็นเหมือนทุนเริ่มต้น แต่ว่าการเกิดครั้งที่สองหรือการเข้าร่วมกับเอ่อภราดรภาพของผู้รู้แจ้ง อันนั้นเป็นผลของการพัฒนาข้างในตัวเองค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ข้อมูลบางส่วนเรียกว่าวิธีการที่สี่นะคะ
วิธีการที่ สี่
ใช่ค่ะ เป็นแนวทางที่เน้นการทำงานกับจิตสำนึกข้างใน แบบมีสติ เพื่อให้เราอยู่ได้อย่างอิสระ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกอย่างเดียว ซึ่งจะต่างจากวิถีที่อาจจะเน้นศรัทธาหรืออารมณ์ หรือวินัยทางกายเป็นหลักค่ะ
ครับครับเข้าใจแล้วครับ ทีนี้ข้อมูลก็พูดถึงดอริกาดหรือสำนักต่างๆ เยอะเลย อย่างนักชบันดี เมฟเลวี กออีรี แต่ละที่ก็ดูจะมีวิธีปฏิบัติของตัวเอง
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลเปรียบเทียบไว้ดีนะคะ เหมือนต้นไม้ใหญ่ รากเดียว แต่ว่าแตกกิ่งแว่นสาขาออกไปเยอะเลย แต่ละสำนักหรือดอริกาดเนี่ยเขาก็ปรับวิธีการให้เข้ากับเอ่อเวลาสถานที่แล้วก็ผู้คนนะคะ ถึงข้างนอกจะดูต่างกัน หรือการปฏิบัติบางอย่างไม่เหมือนกัน แต่เป้าหมายหลักคือการขัดเกลาจิตวิญญาณ ก็ยังเป็นสิ่งเดียวกัน ไม่ได้มาแข่งกันหรือเป็นศัตรูกันนะคะสำหรับสำนักดั้งเดิม
แต่แต่ถ้าเป้าหมายเหมือนกันทำไมยังต้องเน้นความต่างในการปฏิบัติล่ะครับ เหมือนที่ข้อมูลเปรียบเทียบว่าเป็นนมกับน้ำมัน ใช้แทนกันไม่ได้ การรักษาความเฉพาะตัวนี้มันสำคัญยังไงครับ
อืม ความสำคัญมันอยู่ที่การเคารพในวิธีการที่เขาออกแบบมาอย่างเฉพาะเจาะจงนะคะ คือแต่ละแนวทางเนี่ยถูกพัฒนามาเพื่อตอบสนองความต้องการ หรือพื้นฐานของคนต่างกลุ่มต่างยุคสมัย การเอามาผสมกันแบบว่าปนๆกันไป อาจจะทำให้ประสิทธิภาพมันลดลง เหมือนเราเอาน้ำมันหล่อลื่นไปแทนนม หรือเอานมไปหล่อลื่นเครื่องยนต์มันก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แล้วการรักษาความต่างนี้มันก็สะท้อนความเข้าใจว่าไม่มีทางเดียวที่เหมาะกับทุกคน แล้วความหลากหลายนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้วิถีซูฟียังมีชีวิตชีวา แล้วก็ปรับตัวได้ตลอด
โอเค เข้าใจประเด็นเรื่องความหลากหลายแล้วครับ ทีนี้มาถึงจุดที่ผมว่าน่าสนใจมากเลย ทำไมบางคนพอได้มาสัมผัสคำสอนหรือเรื่องราวซูฟี ถึงรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูด หรือความโหยหาบางอย่างขึ้นมาครับ
ค่ะ อันนี้ข้อมูลจากหนังสือท่ามกลางเหล่าเดอร์วิชอธิบายไว้เอ่อน่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่ามันเหมือนมีระฆังที่ส่งเสียงอยู่ข้างในตัวเรา หรือเหมือนเป็นเครื่องรับสัญญาณที่ติดตั้งมาตั้งแต่ต้นนะคะ
เครื่องรับสัญญาณ
ใช่ค่ะ มันคือการตอบสนองต่อเสียงเรียกของซูฟี ซึ่งมันไม่ใช่การชวนเชื่อแบบทั่วไปนะคะ แต่เป็นการปลุกหรือกระตุ้นคนที่พร้อมแล้ว อืม เหมือนส่งซิกแนวลับไปปลุกสายลับที่อยู่ในสภาพหลับไหลให้ตื่นขึ้นมาทำภารกิจนะคะ
โห เหมือนกับว่าเนื้อหาหรือคำสอนบางอย่างทำหน้าที่เหมือนอวน ที่เหวี่ยงออกไปเพื่อจะจับหรือค้นหาคนที่แบบว่าคลื่นตรงกันที่ถูกกำหนดไว้แล้วอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ มีคำพูดของโอมาอาลีชาที่สะท้อนแนวคิดนี้เลยนะคะ ที่ว่า ท่านคิดว่าท่านเป็นผู้พบข้าแต่แท้จริงแล้วข้าต่างหากที่เป็นผู้พบท่าน คือมันบ่งบอกถึงกลไกการเลือกสรรที่มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องบังเอิญ หรือความสนใจผิวเผินนะคะ แต่เป็นการทำงานในระดับที่เราอาจจะมองไม่เห็น เพื่อเชื่อมโยงคนที่เหมาะสมกับทางนี้
น่าทึ่งมากครับ ในข้อมูลมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ช่วยขยายความเรื่องการเดินทางได้ดีเลย เรื่องผู้ชายที่ไปหาบาบาซามาซีเพื่อขอความรู้ แต่กลับถูกบอกให้ไปหาพรมผืนเล็กๆ มาแลกก่อน
อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องนี้ให้ข้อคิดดีมากเลย ชายคนนั้นก็ต้องออกเดินทางใช่ไหมคะ ไปหาคนทอพรม คนทอก็บอกต้องการเส้นด้าย เขาก็ต้องไปหาคนปั่นด้าย คนปั่นด้ายก็ต้องการคนแพะ ก็ต้องไปหาคนเลี้ยงแพะ
วนไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คนเลี้ยงแพะก็อยากได้แพะเพิ่ม ก็ต้องไปหาคนขายแพะ คนขายแพะก็อยากได้คอกแพะใหม่ ก็ต้องไปหาช่างไม้ ช่างไม้ก็บอก อืม อยากได้ภรรยา เขาเลยต้องไปหาแม่สื่อ แม่สื่อพอเจอก็บอกว่าสิ่งที่นางต้องการที่สุดคือ ความรู้ค่ะ เรื่องมันก็วนกลับมาที่จุดเดิม
อ้าวแล้ว แล้วสุดท้ายชายคนนั้นได้ความรู้ที่ต้องการไหมครับ
ในที่สุดค่ะ เขาก็ผ่านกระบวนการทั้งหมดจนได้พรมผืนนั้นมาให้บาบาซามาซี ท่านก็เลยบอกว่าเอาล่ะ ตอนนี้ข้าให้ความรู้แก่ท่านได้แล้ว เพราะท่านไม่ได้มาเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ท่านได้ลงมือทำเพื่อช่วยคนอื่นตลอดทางที่ผ่านมา
อ๋อ
ค่ะ เรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของทุกสิ่งนะคะ แล้วก็การเดินทางที่ต้องผ่าน ต้องลงมือทำจริง แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนอื่นเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้จริง ๆ ไม่ใช่แค่รับข้อมูลเฉยๆ
ครับ การเจาะลึกครั้งนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า วิถีซูฟีเป็นเส้นทางการเปลี่ยนแปลงข้างในที่ซับซ้อน มีหลายมิติมากๆ เกี่ยวข้องทั้งสายธารคำสอนที่สืบมา แนวทางปฏิบัติที่หลากหลายปรับไปตามบริบท แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือความพร้อมและการเดินทางของแต่ละคนจริง
ถูกต้องเลยค่ะ และบางทีนะคะ แก่นแท้ที่สำคัญที่สุดที่สกัดออกมาได้จากข้อมูลชุดนี้ อาจจะสรุปได้ด้วยคำพูดของโฮจาอาซิซานอาลีรามิตานีที่ถูกอ้างถึงอะค่ะ ที่ท่านบอกว่าถ้าต้องเริ่มเส้นทางจิตวิญญาณใหม่อีกครั้งคำภาวนาแรกอาจจะเป็นโปรดสอนข้าพเจ้าถึงวิธีเรียนรู้และสิ่งที่ควรเรียนรู้
ๆ อืม
แต่ก่อนหน้านั้นอีกค่ะ คือคำภาวนาที่ว่าขอให้ข้าพเจ้าปรารถนาอย่างแท้จริง ที่จะเรียนรู้วิธีเรียนรู้ อันนี้อาจจะเป็นหัวใจสำคัญเลยก็ได้นะคะ คือการตระหนักว่าทัศนคติแล้วก็วิธีการในการเรียนรู้เนี่ย มันสำคัญไม่แพ้ตัวความรู้เองเลยค่ะ
เป็นข้อคิดที่เอ่อลึกซึ้งชวนให้คิดต่อมาก ๆ เลยครับสำหรับ Deep Dive ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีค่ะ